สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ ได้ฤกษ์งามยามดี ออกไปข้างนอก จะพาเพื่อนๆไปช้อปปิ้งนะคะ ก่อนที่จะไปช้อปปิ้งในซูเปอร์มาร์เก็ต เราจะแวะ ไปซื้อผัก เราจะไปซื้อผักสดนะคะ จากสวนเลย เนี่ยค่ะ ตรงนี้แหละ ที่เรามาซื้อประจำ แต่เราไม่เคยถ่ายวิดีโอเลย วันนี้ก็เลยอยากจะถ่ายวิดีโอให้เพื่อนได้ดูเนาะ เพื่อนๆดูนะ บรอกโคลีใหญ่มาก แล้วก็ราคา ดีค่ะ ถือว่าราคาไม่แพงนะ
Esta, dos, dos.
อันเนี้ย 1 ยูโรค่ะเพื่อนๆ ส่วนอันเนี้ยราคา 1 ยูโรกับ 50 เซนต์ค่ะ เราชอบมากเพราะว่าบรอกโคลีมันสดแล้วก็กรอบอร่อย เนี่ยค่ะ เราขออนุญาตเจ้าของเขามาถ่ายในสวนนะคะ อันนี้เป็นสวนที่เขาปลูก แต่ว่าเพื่อนๆ ในสวนนี้มันมีหนอน เพราะว่าเขาไม่ใช้พวกสารเคมี สวนของเขาจะมีหนอนเต็มไปหมดเลยค่ะ เราไม่กล้าเดินเข้าไปข้างในตอนแรกเรากะว่าจะไปถ่ายให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ ข้างในนู่น แต่พอเราเดินไปแล้วเราเจอ เนี่ยค่ะ เจ้าของเขาก็จะอธิบายให้ฟังว่าเนี่ยเขากำลังปลูก เขาเรียกว่า ต้นอ่อนนะเนาะ ที่เขาหว่านเมล็ดอะ แล้วมันก็จะเป็นต้นเล็กๆเกิดขึ้นเต็มเลย แล้วเขาก็จะพาเราเดินเข้าไปข้างในอ่ะเพื่อนๆ แต่พอเราเดินไปเดินไปเราไปเจอหนอน เยอะๆเต็มไปหมดเลยแล้วก็เลยกลัว
Be careful that.
ไม่กล้าเดินต่อไปเลยค่ะ ก็เลยบอกเจ้าของเขาบอกว่า ขอบคุณมากนะ ฉันไม่กล้าเดินเข้าไป เพื่อนดูนะ เนี่ย หนอน เต็มไปหมดเลยเพื่อนๆ เรากลัว แค่เดินไปครึ่งทางนะ ไม่รู้ว่าเจ้าของเขาไม่กลัวเนาะ เขาอยู่กับหนอนได้ แต่เราเนี่ยไม่ได้ค่ะ
อืม
กลัวมากตอนแรกออกไปแล้วนะคะ ยังไม่ได้ถ่าย อันนี้กลับมาถ่ายใหม่นะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้ที่เราซื้อมา บรอกโคลีงามมากๆ อันนี้ที่เราเพิ่งกลับมาจากสวนเนาะ ไปซื้อบรอกโคลีที่สวนเลยค่ะ อันนี้เป็นธรรมชาติที่เขาไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเนาะ ไม่ใช้สารเคมี ในสวนก็จะมีพวกหนอนเต็มไปหมดเลยค่ะ อันนี้ราคาที่เราซื้อมานะคะ อันนี้ใหญ่นะคะ อันนี้1ยูโร 1ยูโรก็ประมาณ38บาทเนาะบ้านเรา ใหญ่มาก อันนี้ยิ่งใหญ่ค่ะ อันนี้1ยูโร50เซนต์นะคะ งามมากเลยเพื่อนๆ แล้วมันกรอบมันหวานด้วยนะคะ เดี๋ยวก็จะผัด เดี๋ยวอันนี้ก็จะผัดนะคะ ใหญ่ไม่ใหญ่ดูเปรียบเทียบนะเพื่อนๆ อันนี้ฝ่ามือนะเพื่อนๆ ดูนะ มันใหญ่มากจริงๆ ส่วนอันนี้นะคะเพื่อนๆเป็นจำชื่อเขาไม่ได้ละ เขาชื่ออะไรเรียกยากภาษาสเปนนะเนาะ แต่ชนิดของเขาจะเหมือนชนิดของผักขมอะค่ะ ผักขมเนาะ อันนี้ก็ใหญ่มาก อันนี้ก็1ยูโรค่ะ ทั้งหมดที่ไปซื้อของในสวนมา ไปซื้อผักในสวนมาก็3ยูโร50เซนต์ค่ะ อันนี้1ยูโรแล้วก็บรอกโคลี อันนี้1ยูโรแล้วก็บรอกโคลีใหญ่นะคะ1ยูโร50เซนต์ทั้งหมดก็เป็น3ยูโร50เซนต์เนาะ เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาทำกับข้าวแล้ว ได้เวลาทำกับข้าวแล้วนะคะ อันนี้นะเพื่อนๆ วันนี้ก็แวะซื้อส้มมาทำน้ำส้มนะคะ อันนี้น้ำหนักประมาณ5กิโลนะคะ1แพ็คเนี่ยน้ำหนักประมาณ5กิโล เพื่อนๆรู้ไหม ถูกมากนะคะ สำหรับเปรียบเทียบจากที่อื่นนะ ร้านเนี้ยเขาจะขายประมาณ5กิโลนะคะ 5กิโลราคา1ยูโร50เซนต์นะคะ อันเนี้ยประมาณ5กิโลนะคะ 1ถุงเนี่ย 1แพ็คเนี่ย เราซื้อมาทีละ2แพ็คอะค่ะ เนี่ย เพราะว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ย เราจะคั้นน้ำส้มดื่มทุกวันค่ะ เป็นช่วงที่ดีเนาะ เพราะว่าราคาได้ดีด้วย แต่ถ้าไม่ใช่ช่วงหน้า หน้าส้มอะเนาะ เขาก็จะขายแพงเหมือนกันค่ะที่นี่ เราก็จะไม่ซื้อในช่วงนั้น เราจะรอมาซื้อในช่วงหน้าหนาวนะคะ ช่วงหน้าหนาวเนี้ยส้มร้านประจำที่เราซื้อนะคะ จะราคาดีมากก็คือ 1 ยูโรกับ 50 เซนต์นะคะ อันเนี้ยเราจะซื้อช่วงนี้ต้องตุนๆนะคะ ต้องดื่มดื่มดื่ม ดื่มทุกวันค่ะ วิตามินซีเนาะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ในส่วนของข้างนอกที่ออกไปข้างนอกวันนี้ก็ได้ไปซื้อบรอกโคลีเนาะ ไปซื้อที่สวนเลยนะคะ เป็นผักปลอดสารพิษ ที่ชาวบ้านเขาปลูกเองนะคะ ไม่ใช้พวกปุ๋ยที่มันเป็นสารเคมีเนาะ แล้วก็แวะซื้อส้มมา 2 ถุงนะคะ เป็นถุงใหญ่ถุงละ 5 กิโลเนาะ และอันนี้เป็นส่วนของในซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ ส่วนใหญ่เราจะชอบไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตอันดี้นะคะ ก็คือเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตของคนเยอรมันนะคะ วันนี้เราก็ได้ของเยอะ ก็ไม่ถือว่าเยอะมากนะคะ เนี่ยเราก็ซื้อไก่มา 2 แพ็คนะคะ แพ็คเนี้ยราคา 3 ยูโร 43 เซนต์ค่ะ นะคะ 3 ยูโร 43 เซนต์นะคะ อันนี้ก็ 3 ยูโร 35 เซนต์ค่ะ 3 ยูโร 35 เซนต์นะคะ นะคะ ก็ประมาณหนักประมาณ 464 กรัมค่ะ เกือบ 500 กรัมนะคะ เกือบครึ่งกิโลค่ะ เราก็ซื้อมา 2 แพ็คเนาะ เอาไว้ทำไก่ทอดกินค่ะ เป็นแครอท แครอทแพ็คนี้น้ำหนัก 1 กิโลกรัม ราคา 69 เซนต์นะคะ แต่วันนี้เราเลือกมาได้ไม่ดีเลยค่ะเพื่อนๆ ดูสิ มันเหมือนจะเสียเลยค่ะนะคะ มีอันนึงอะค่ะที่ไม่ค่อยดี เนี่ยค่ะ ก็มะนาวค่ะเพื่อนๆ มะนาวแพ็คนี้มีแค่ 4 ลูกนะคะ มะนาวตอนนี้ราคา 1 ยูโรกับอีก 29 เซนต์ค่ะ ที่จริงอ่ะในสวนเราปลูกมะนาวดกมากค่ะเพื่อนๆแต่ว่า เราอ่ะ เก็บมากินหมดแล้วเพราะว่าเอามาทำน้ำส้มให้สามี เขากินทุกวันเลยค่ะแล้วเมนูทุกเมนูจะต้องมีมะนาวนะคะ ก็บีบมะนาวลงไปเพราะฉะนั้นเมนูหลักๆเขาจะกินผักเป็นหลักนะคะ จะใส่มะนาวเปลืองมากเพราะฉะนั้นมะนาวก็เลยหมดเร็วนะคะ ก็เลยต้องได้ซื้อแล้วช่วงนี้ก็ต้องได้ซื้อมะนาวกินแล้วค่ะ อันเนี้ย4ลูกนะคะ4ลูกเนี้ย1ยูโรกับอีก1ยูโรกับอีก29เซนต์นะคะ อันเนี้ยน้ำหนัก750กรัมค่ะ4ลูกเนี้ย750กรัม ราคา1ยูโร29เซนต์ ต่อไปนะคะอันนี้เป็นต้นหอมค่ะเพื่อนๆอันนี้เป็นต้นหอมนะ ต้นหอมเราซื้อมา2แพ็คเราซื้อมา2แพ็คเลยค่ะต้นหอม นะคะก็จะ ประมาณนี้ค่ะ1แพ็คนะคะก็จะได้ประมาณเนี้ย แพ็คละ1ยูโรกับอีก15เซนต์ค่ะ1ยูโร15เซนต์นะคะ1แพ็ค แต่ใบมันไม่ค่อยสวยนะคะเพื่อนๆไม่ได้เน้น เราอะที่จริงเราอยากกินใบมันแต่ว่า ใบไม่ค่อยสวยก็ไม่เป็นไรเนาะ นะคะ เราซื้อมา2อันนี้สวยหน่อยเนาะเนี่ยใบมันสวยหน่อยค่ะ เนี่ย ซื้อมา2แพ็ค แพ็คละ1ยูโร15เซนต์ค่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นเกลือค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นเกลือ เราซื้อมา2แบบเลยค่ะ เพราะว่าเกลืออันนึงเอาไว้สำหรับทำกับข้าวเนาะ เกลือสำหรับทำกับข้าวนะคะ22เซนค่ะแพ็คนี้1กิโลนะคะ1กิโล ราคา22เซนนะคะ ส่วนอีกอันนะคะเป็นเกลือสำหรับ อันนี้1กิโลเหมือนกัน 21 เซนนะคะ ต่างกันไม่มากนะคะ อันนี้เราซื้อมาเพื่อที่จะเอามาไว้ล้างผักนะคะ เอาไว้ล้างผักหรือว่าเอาไว้คลุก พวกปลานะคะ ที่เราจะทำกับข้าวเนาะ หรือจะปิ้งจะย่างนะคะ ก็อันนี้นะคะสำหรับ เอาไว้ หลักๆที่เราซื้อมาคือเอามาล้างผัก เราจะชอบล้างผัก กับเกลือนะคะ แล้วก็ น้ำส้มสายชูจากแอปเปิลนะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นไข่นะคะ ไข่มีทั้งหมด 12 ฟองนะคะ 12 ฟอง เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นไซส์ L ค่ะเพื่อนๆ เขาจะมีแบบให้เลือกนะคะ อันนี้เป็นแบบที่ไก่ที่เลี้ยงแบบอิสระไม่กักขังค่ะ แบบเลี้ยงอิสระมันก็จะแพงขึ้นมานิดนึงเนาะ อันนี้ไซส์ L นะคะ 12 ฟองนะคะ เนี่ยค่ะ ไซส์ L 12 ฟองราคาอยู่ที่ 1 ยูโร 45 เซนต์นะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นกะทิมะพร้าวค่ะเพื่อนๆ ก็ราคานะคะ 1 ยูโร 29 เซนต์ค่ะ น้ำหนัก 425 กรัมนะคะ เอ้ย 400โทษทีค่ะ น้ำหนัก 400 มิลลิลิตรนะคะ ราคา 1 ยูโร 29 เซนต์ค่ะ ซื้อมา 2 เลย อันนี้เป็นนมข้นจืด ซื้อมาไว้สำหรับทำไข่เจียวเนาะ เนี่ยค่ะ เราจะชอบใส่เวลาทอดไข่เจียวค่ะ มันอร่อยดี น้ำหนัก 500 มิลลิลิตรนะคะ 500 มิลลิลิตร 500 มิลลิลิตร ราคา 1 ยูโร 29 เซนต์เหมือนกันค่ะ ราคาเท่ากับกะทิมะพร้าวเลยนะคะ กะทิมะพร้าวราคา 1 ยูโร 29 เซนต์ อันเนี้ยนมข้นจืดก็ 1 ยูโร 29 เซนต์นะคะ แต่ว่า 500 มิลลิลิตรค่ะ ต่อไปนะคะ วันนี้ที่เรารู้สึก ดีใจสุดๆนะคะ ที่เราได้ไปเจออันเนี้ยในอัลดี้เนาะ ในซูเปอร์มาร์เก็ตที่เราไปประจำแต่เราไม่เคยสังเกตอะค่ะเพื่อนๆ เราก็ดูไปเรื่อยๆ แต่เราไม่เคยสังเกตแล้วก็ไม่เคยได้เห็นนะเนาะ แต่วันนี้เราได้เห็นตัวนี้เรารู้สึกดีใจมาก เนี่ยค่ะ มันเป็นเครื่องเทศของบ้านเราอะนะ เป็นพวกข่าตะไคร้นะคะ เนี่ย พวกข่าตะไคร้เขาจะรวมๆกันแล้วก็มีพริกด้วยค่ะสำหรับเอาไว้ทำต้มยำเนาะเอาไว้ทำแกงค่ะ เนี่ยแล้วก็จะมีตะไคร้ที่เขาแบบตะไคร้แห้งอะเนาะเขาหั่นมาแล้วค่ะ เขาหั่นมาแล้วตะไคร้แต่เราไม่เอาเราเอาแบบรวม แบบรวมเนี่ยเขามีทั้งพริกทั้ง ข่าตะไคร้อะค่ะรวมกันหมดเลยเนี่ยพวกหอมกระเทียมนะคะเนี่ยข่าตะไคร้พริก เนี่ยที่เป็นเครื่องปรุงของคนเอเชียเนาะเนี่ย เราก็เลยซื้อมา2กระปุกเลยค่ะ เนี่ย อันนี้กระปุกละ1ยูโร49เซนต์นะคะ น้ำหนัก18กรัมค่ะเพื่อนๆเนี่ยกระปุกละ18กรัม วันนี้ก็ ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆสินค้าที่เราออกไปข้างนอกเนาะเราได้ไปช้อปปิ้งมาอันเนี้ย ที่เรา พูดนะตอนนี้ก็คือเป็นส่วนของซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะเป็นส่วนของซูเปอร์มาร์เก็ตในซูเปอร์มาร์เก็ตที่เราไปของอันดี้นะ เราจ่ายในซูเปอร์มาร์เก็ตอันดี้ไป20ยูโรกับ44เซนต์ค่ะ แล้วก็รวมกับข้างนอก